สวัสดีครับ ติดตามที่ก็ครับที่คือสามครับโรงพยาบาลสองเรื่อง เรียนเราจะมาทดลองการจัดหมวดหมู่ครับ มีกระถางรถแล้วก็กระถางลูกหมาครับ เริ่มเลยนะครับ กระถางรถ สีส้มกระถางรถที่ก็สีส้มเหมือนกันกระถางรถนี่สีเหลืองกระถางรถนี่ก็สีส้มเหมือนกันกระถางรถนี่ก็สีชมพูกระถางรถนี่ก็สีเหลืองเหมือนกัน กระถางนี้ก็ สีชมพูเหมือนกันกระถางนี้ก็กระถางสีฟ้าครับ เริ่มเริ่มหากันเลยนะครับ นี้สีส้มอันนี้ก็สีส้มเหมือนกัน อันนี้สีเหลือง อันนี้ก็สีเหลืองกันอันนี้สีส้ม อันนี้ก็สีชมพูครับ อันนี้ก็จะหมดหมู่กันเลยนะครับ อันนี้สีส้มอันนี้ก็สีส้มสีส้มมีสามอันครับ อันนี้สีเหลือง นี่ก็สีเหลืองสีเหลืองมีสองอันครับ นี่สีชมพู นี่สีชมพูชมพูมี สองอันครับ อันนี้สีฟ้าสีฟ้ามีอันเดียวครับ อันนี้ก็จับลูกหมากันเลยนะครับ อันนี้ สีส้มอันนี้ก็สีส้ม นะครับ สีส้มมี สามอันครับ อันนี้สีเหลืองอันนี้ก็สีเหลืองอันเดียวครับสีชมพูสีชมพูก็สีชมพูอันเดียวครับ ขอบคุณครับ